สวัสดีกันอีกแล้วนะครับผม เยรูซาเล็ม episode สาม จัดไปวัยรุ่น
อ่ะ
เปลี่ยนคลาสนะครับ
นี่ไม่ได้ไลฟ์เหรอ
ไม่ไหล อัดเลย
โดนมันง่ายไป เปลี่ยนคลาสเลย อ้าว กลับเป็นได้
อ่า
อันนี้เฉย
ลงสี่คลิปสามคลิปเลยเหรอ
สามคลิป ลงตั้งเวลาลงพี่ ลงวันละคลิปพอ
อืม
เดี๋ยวไม่มีอะไรลง <laughs> นี่ อ้าว เปิดเลยเหรอ
จัดเลยครับ
เลย
ไม่บอกเลย <laughs> ตกใจหมด
หลังครับหลัง
เฮ้ย เพื่อนวิ่งไปทำไมนู่น <chuckles> โดนผมยิงหลังมา
นั่นแหละว่าทำไมเจ็บๆ
เสียวพี่เปอร์มากเลย
โทษโทษโทษ
<laughs> ยืนหลังพี่เปอร์กันหมดเลย
พี่เปอร์ใช้ลูกลูกไก่จ่อกอด้วยนี่นะ
<laughs> โอ้
ใช่ใช่
โอ้ แข็งแกร่ง
เอ้ย
เอ้า
อืม
โดนอะไร
แตก
นั่นไง
วะเนี่ย
สอง <chuckles>
ดับเบิลล้ม
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ยสองคนนี้ เฮ้ย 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 ใกล้มาก ใกล้มาก
พี่เปอร์สะดุดอะไรอ่ะ
<laughs>
เกมมอ
เบิ่มเบิ่มเลย
ล้มคู่เลย
เดินดีกว่าวะไม่วิ่งนะ
ไม่มี
ไม่กู้แล้วกัน
การกู้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือการยิงทิ้ง
โอ้ เย่ถูกต้องแล้วแหละ
เอาเอาไว้เอาเอาไว้ให้ผีเหยียบ
ยังไม่เจอเลย
เดี๋ยวเราจะเหยียบเองครับ <chuckles>
เอ้า ใครเหยียบใครเหยียบ
<coughs> เหยียบจริงด้วย
นั่นแหละครับ
โอ้
นะแม่โดดข้ามมาแล้วมันเหยียบ
สวยโลน เจอแล้ว หมด หมด
อุ้ย
ไอ้หมอมาเปิด
พี่พี่พี่
นึกว่าบูไงตัวทัด
เออใช่ใช่ใช่
วิ่งวิ่งมาเร็วๆนี้พี่ยิงนะ
Breaching นะครับ เอาไหม?
เอา
Does the job.
เลเกอร์ ในโรงรถอีกแล้ว ไอ้หมอมาเปิดเร็ว
Lurker มันอยู่ข้างบน
แล้ว
ฝั่งฝั่ง
ไม่เอาบิชชิ่งเหรอ
ไปเอาฝั่งโน้นอ่ะ อ่าฮะ
เปิดเลย นี่มันอยู่ข้างเนี่ยลูเกอร์
พี่เปิดไปไหน
อืมยืดยืด เย้ย
เอ้า
เอ้าตาย
ไม่เป็นไรฮะมี
ผีมาข้างหลัง
checkpoint อยู่ได้อยู่ฮะ จงตื่น มียา
เฮียวพี่เปอร์ก่อนพี่เปอร์ล่วงแล้วทีนึง
ฮะ
ทำ ทำไม drop แต่ยาวนะ
เลเกอร์เลเกอร์ ตาย อ้วกอ้วกอ้วก โทษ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 
เอือจุกจุก
จุกจุก
เอือคอมโบ
คอมโบ ไม่นะ
อยากได้ปืนจังเลยครับ
เมาสิ
ไปอาร์มไปอาร์ม
เอา เอาสักประตูน พยายามหายากพี่
แม่อาม
ให้คี
อ๋อต้องคีย์การ์ดให้โทษโทษโทษ ไอหมอให้ไวเลยนะมึงอ่ะ ไป
ผมกันหลังพี่เปอร์ให้
อืม อืม
ท็อปมาประจำมอต้าเลย
ได้ มากันแล้ว จัดไปอีกลูกเลย
หมดหมด
บรึม
ถอยถอยเลยก็ได้พี่เปอร์ บูมาบูมา
ปั๊ม แถมไปเลย
มึงรีบยิงจัง
เอ้ายังไม่หมดเหรอไอชิบหายเอ้ย
ยัง
กูนึกว่าหมดแล้ว พีทฮิวหน่อย
มาเลยครับ
ไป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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปเก็บกระสุนข้างในก็ได้
ไม่เอากล่องมันมันแยกกัน
อย่านะ Luger
ยกมือกลาง
โอเค ราบรื่น
สุขภาพดีทุกคน
<laughs>
นั่นดิ
ลาบหมูว่าลาบเนื้อ
อืม
ทำไมค้างวะ
ไปต่อไม่ถูกเลย
รอบนี้ทำไมเกลืออย่าง
อะไรนะครับ
มันมันเกลือเกลือยังไงไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวดิพี่เปอร์บ้องบ้องข้างในห้อง
อย่านะ
เอาทราบ
Luger ที่เดิม มีไหม นี่ไงที่เดิมจริงด้วย อื้อฮือ
เฮ้ย มีบทเรียนแล้ว
สบายครับ ไม่มีตัวมาขัดขวางผมแล้ว
อุ้ยโดนอ้วกใส่
แน่นอน มีตัวมาขัดขวาง
ล้างหน้าแล้วล้างหน้าแล้ว
หลังหลังหลังพี่เปอร์หลังพี่เปอร์
ฝากหน่อยฝากหน่อยข้างหน้าแม่งมืดเลยอะ
ถอยมาก็ได้นะครับ
กำลังถอยกำลังถอย
ย้ายที่ย้ายที่
ไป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 
อุ๊ย ยิงไม่ข้าม
ตั้ม
หลังหลัง
เคลียร์ไหม
โอเค
ตัวเปิดแล้วนะฮะ
แล้ว
เคลียร์ เก็บกระสุนแป๊บ
เก็บ equipment ได้ยัง
มีแล้วเต็มแล้ว
ในห้องอะเนาะ
กูของกูเต็มแล้ว
Wish I had my camera for this shit.
เปิดไป
I'm down below in the command center. I'm reloading.
Something you should see here.
We've got to move quickly.
How's it looking?
อยู่กับหมอคนนึงไหม
Network is solid.
ได้ มึงมีลูกซองใหญ่ มึงถืออยู่กับหมอก็ได้
เนี่ยตรงตรงประตูที่พี่ไปวางระเบิดมันเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่อยู่ได้
แล้วก็ตาย
ลิมเมอร์
ตายยัง บู ตาย อุ้ย ตายเลย
ตายจริง
มีคนมีคนง่วง
หันมาข้างหลังแม่งเพียบเลย มีบูอีกตัวหนึ่งทัดเห็นไหม ทางซ้าย ประตูข้างใน
เห็นเห็น
หลบหน่อย บูตาย บูตาย
เข้าไปปิดประตูแล้ว
ไม่ว่างกำลังเหงา ซ่อมประตูล่างอยู่ อะไรอ่ะ อุ้ย
พี่เปอร์
คริส คริสนิดหน่วย
หืม
สกา
หือ เออ โอเคหมอปลอดภัยอยู่กับพี่เปอร์ แม่งพีทวิ่งมานึกว่าระเบิดตกใจหมด เกือบล่อขา
สกาพี่
เกือบล่อขาพีทแล้ว
ไปเอาสกาก่อนเดี๋ยวผมกันให้
ห้องนี้ห้องนี้
ย้ายห้องแล้วนะครับ
รับทราบ ทำไมมันดูราบรื่นจังวะ
ผีเกิดไม่ทันนะ
มึงมึงมึงไม่ต้องเคลียร์ผีก็ได้ทั้งนั้นนะ
ล้างเผ่าพันธุ์
เดินเดินผ่านๆนะ
มัน อืม มันง่ายเกินไปใช่ไหม ปนโอ้เพียบเพียบเพียบ ถอยแป๊บ ถอยแป๊บ
นี่เสียงระเบิดจากไหนวะ
อุ๊ย
อ๋อตายแล้ว
โดนอะไร
โอ้ สวย
โอ้โฮ หน้าเทาแล้วผม
Knocking them down! Okay, it's working. Now the telemetry uplink. Uh, uh, the key on the instrument panel, turn it.
สวย
คอนโซลได้แล้ว
I've authorized the key I can use with any laptop. Get to the roof and radio for evac. The air defense
โอเค stage สุดท้ายได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้เย่ <laughs> ลานประหาร
บนหัวบนหัว
Phoenix, we're moving to the roof.
เอ้า
เอ้ย แตกว่ะ ไอ้หมอ
อืม
เอาไอ้หมอ <laughs> คนเรียกตีนเลย
กดไหม อยากได้ Heavy กดแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยยากเท่าไร
ฮะ ไม่ยากเหรอ
มันมีพัดลมอะ เราเปิด <unintelligible>
โอ้ยของมา
อ๋อ
ใช้ เอ็ม โฟร์ ไหมครับ
เฮ้ย มีเหรอวะ
ก็กูวางกูทิ้งแล้วไงกูใช้อันนี้แล้ว
ไม่ อ๋อ
Voltage grid down.
ไหนวะ ปืนมึงคือกระบอกไหนวะ
นี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่ไม่ที่มึงถืออะคือกระบอกไหนวะ
ทาโว่ไง
อ๋อ นี่คือทาโว่ที่ปลดเหรอ
ยิงแบบไม่เล็งอ่ะมันจะยิงออโต้
เย็ดเกอยากเอาว่ะ ตัวละครกูโยกเป็นเจ้าเข้าเลยสัตว์ <laughs>
บูข้างหลัง
โอเค บูตาย
ตลกบูกระเด็นนะ
<laughs> กระเด็นซะตัวเบาเลย
อุ๊ย ยิงตัวเอง
โอ้ยเจ็บไหมน่ะโอ้ยเจ็บอยู่
นิดหน่อยครับ <chuckles>
เฮ้ยอ้วกอ้วก ชิบหายแล้วล้างหน้าล้างหน้า ผมล้างหน้าต้องเข้า สกิมเมอร์ตาย
ขวาขวาขวา
กำลังกำลังมุกกำลังมุก
ระเบิดระเบิด
Boomer ไม่ดีนะ
หลังหลังหลัง
ใครล้มแล้วบ้างเมื่อกี้
บูบูมาทางขวา
ทางซ้ายเยอะมาก โอ้ยบูอ้าบูสองตัว อ่าเอลมีอ่า อ่าโอ้เย่ โอ้ นวดหลังหน่อยโอเค นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ซ้ายมาอย่าเพิ่งหิว
เฮ้ยฮิวเลยเดี๋ยวกูตาย <laughs> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวกูตายฮะ
กด
อุ๊ย ๆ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  ขึ้นป้อมอยู่ อืม
สกิมเมอร์ไหนวะ
สิบนาที
รอเข้าครับ สิบ วิก็พอครับ <chuckles> สิบ นาทีไม่ไหว
สิบวิสิบวิสิบวิ
สิบนาทีเลยเหรอไอ้เหี้ยตาย ตาย ตายยกเดียว
ตายว่ะ
ตายว่ะ สิบนาทีกูตายว่ะเลยขึ้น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 
ไปแล้ว
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
อือ ๆ
ติดลมว่ะ
เดี๋ยวจะไม่ยิงสติมนะยิงปืน ผ่านแล้วเว้ยโอ้รอบเดียวผ่าน
เหมือน
เฮ้ยไม่รอบเดียว
ไอ ยิงจากจานดาวเทียมนี่เหมือนนะเกมเกมหนึ่งเลยนะ
<laughs> จบแล้วเยรูซาเล็ม เจอกัน chapter หน้าครับ สวัสดีครับ
I'm yours. With